ลงใต้ไปจังหวัดสงขลากันบ้างนะครับมีขนมพื้นถิ่นที่แม้ว่าวัตถุดิบนั้นจะหาได้ง่ายในชุมชนนะครับไม่ต้องเข้าป่ารอผลเป็นปีเหมือนกับลูกปรงแต่ว่าก็หากินได้ยากนะครับเพราะว่าเหลือเจ้าเดียวในตำบลเกาะยอก็คือขนมม้าหวานหอมจากน้ำตาลโตนดครับ ขนมม้านี่เป็นชื่อเรียกขนมพื้นถิ่นนะครับใช้พิมพ์ขนมที่มีรูปคล้ายๆกับม้าครับมีอยู่ร้านหนึ่งในตำบลเกาะยออำเภอเมืองสงขลาครับที่เปิดขายมานานเป็นเพิงเล็กๆนะครับเส้นทางไปวัดโคกเปี้ยวเป็นวัดชื่อดังของตำบลเกาะยอครับใช้แป้งที่บดเองนะครับแล้วก็ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนแล้วก็ใช้น้ำตาลโตนดเป็นส่วนผสมหลักทำให้ขนมมีเนื้อนุ่มหวานกลมกล่อมเคี้ยวหนึบจากเนื้อมะพร้าวนะครับลูกค้าก็จะได้กินกันแบบร้อนๆเพราะว่าขนมม้าร้านนี้นี่เป็นเจ้าเดียวในตำบลเกาะยอครับจะมีลูกค้าทั้งคนในพื้นที่นักท่องเที่ยวแวะซื้อกันไม่ขาดสายครับก็ย่างขนมขายกันตลอดจนกระทั่งแป้งหมดนะครับขายกันประมาณตอนบ่ายโมงตรงถึงบ่าย2 โมงของทุกวันแค่ชั่วโมงเดียวเองนะครับ ขนมม้าใช้วัตถุดิบที่หาได้ง่ายในชุมชนนะครับแม่ค้าบอกเพียงว่าใช้น้ำตาลโตนดเป็นจุดเด่นแล้วก็ยังขายขนมแผ่นละ10 บาทนะครับจัดเป็นถุงถุงละ2 ชิ้น20 บาทเท่านั้นเพื่อนบ้านที่เป็นลูกค้าขาประจำก็เล่าเสริมนะครับว่าแม้วัตถุดิบจะมีราคาสูงไปตามสภาวะเศรษฐกิจนะครับแต่ว่าขนมม้าเจ้านี้ยังขายราคาเดิมครับเพราะว่าต้องการให้ลูกค้ายังซื้อหากินได้ตามปกติร้านนี้ก็เป็นที่รู้จักกันดีครับลูกค้าแวะเวียนมาไม่ขาดสายแวะมาพูดคุยกันถามสารทุกข์สุขดิบกันตามวิถีคนพื้นถิ่นนะครับ ใครที่สนใจจะไปลองชิมนะครับก็ต้องไปที่ในตำบลเกาะยออำเภอเมืองสงขลาที่นี่ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวมีร้านอาหารอร่อยขนมที่หายากนะครับแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติให้ไปเที่ยวอีกเยอะเลยครับ